เอาแต่ละพ่อใหญ่ โอ้พี่น้องครับ ครับตอนนี้ท่านประธานกลับมาหอดแล้วครับ
มาลงลงสาธารณะอยู่บ่
ครับสาธารณะครับห้องไผ่นะครับอำเภอเดชนะครับท่านนายอำเภอเดชมาเป็นประธานในการ ลงป่ามือนี้นะครับเนาะ นี่ครับใกล้แล้วครับใกล้ได้เวลา ตื่นเต้น นะครับ ผู้คนก็เยอะ
ก้าวขาลงไป
นะครับตอนนี้ตั้งการแล้วครับพี่น้อง เริ่มตั้งการ
ที่หลังก็อยาก ไม่ลึก
ครับมื้อนี้ผู้คนก็หลายนะครับเนาะ
แม่ ชอบ โอ้โอ้เดินขอขอขอขึ้นมาโคเล่นได้ไหม
ตอนนี้ท่านประธานเริ่มแล้วครับ ชา ปากแรกครับมาแล้วครับโอ้โห
คนได้ปลาปูมีคนได้ปลา
ได้ได้แล้วได้แล้ว อืมเอา
ปลาตัวนี้
แหทีบ่ ด่าดูปลาตอง โอ้โอ้ โอ้ปลาตองกาย อุ้ยตัวใหญ่มากเลย พ่อใหญ่เนี่ยเราได้ปลาตองกายครับตัวใหญ่เลย ดูดูครับดูครับดู อุ้ยคือได้หลายแต่ปลานั่น มีแต่ปลาหน่อยเนาะ ปล่อยต่อยเลย โอ้วานแหกำหนดทิศทางได้เลย มันไปหันเป็นซุ่มเลยเนาะ นะครับเบิ้ง คุ้มแล้วมันนี่เนาะ อ๋อ เปลี่ยนหมอง โอ้
ยัง
โอ้ยเท่าเดียว ว้าที่โซบ
โอ้
โอ้โห โอ้ยปวดป่วย
โห
มันคือแบบ อยู่บอกเดียวแต่ละพ่อใหญ่ โอ้พี่น้องครับ เบิ่งตีละ โอ้ เพียบ ปลากุม นี่แหละครับบาทเดียว วันสองเทือกับคุ้มทุนร้อยหกสิบบาท
ดูที่ปั๊บ
อืม พี่น้องหาปลาขึ้นไปแล้วครับ ผู้พันหมานผู้พันหมาน พอจะเอาไปสั่งครับว่ามันจากกิโลปลาจีนบ่ เออ นี่ก็แม่นปลากันบ่
โอ้ยแหค่ะแห
โอ้เรียกว่าปลาที่ไหนแหเว้ย จะได้สารหมานบ่หมานอยู่บ่ บ่ มาเอาข้อห้อมมันเลยตัวนี้ ตัวถือผ่านไปเมื่อกี้คือปลากระโห เก้ากิโลครับพี่น้อง น่าจะใหญ่ที่สุด
สองตัวนี่
บ่
สองตัว
อืม โอ้ได้หลายเติบตัวน่ะ เอาเอาให้ไปคุ้มร้อยหกสิบเด้อจังเศร้า เอา ครับพี่น้องครับก็มาเจอมือแหที่เป็นสุภาพสตรีครับเอาเงาเว้ยแม่นกว่าผมอีก กลมกว่าผมอีกครับพี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลยสุดยอดเลย เอา เพิ่งมาบ่ครับหรือจังไหนมาโดนเตอแล้วบ่ ฮะ โอ้ไปคูคูหนอง เออไปไปมวนเนาะมักอืม อืม บ่ได้หาโลหกโลคือเขาตัว ยังบ่หมานเนาะ มันยังบ่ทันหลงมาทั้งพี่ เดี๋ยวมันก็มาดอก โอ้ครับ เอาฉาดที่สองพี่น้อง อ่าฉาดที่สอง บ่หันเฝ้าครับ ปลาบ่เข้าฟัง
โอ้ยได้ไปได้มาได้ก็เหงา
อืม
โอ้ยแสดงว่าเพิ่นลดน้ำลงอีกเด้นี่
เนาะครับอืมการนำ น่า
ออกของเพิ่นนี่แหละ
เราเราไปทุกที่แล้วล่ะอืม ครับพี่น้องครับมีผู้หมานแล้วครับพี่น้องครับมาปลากระโห้ ตัวนี้ประมาณจักกิโลนอเนี่ยลองยกเบิ้งลุง ยกเบิ้งมันจักกิโลลุงสั่งหน่อยมือเบิ้ง
จังหวะหนักเขาสูงหัน
ฮะ
หันเก่าโล
เออชนะเขาบ่
ว่าท่านในหู วางเป็ดนี่แหละ
เออแปดเก้าโลอ่ะ มีผู้หมานอีกแล้วครับพี่น้องครับ นาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาตะเพียน โอ้ตัวเบลอเลย โอ้ นาน ประมาณจักโลครับ
อ่านครับประมาณ
เนาะโอ้ อ้าวมาโยกให้เบิ่งเนี่ย นี่ครับหมานแล้วครับมื้อนี้เพิ่นนี่ โอ้ได้คู่หนึงเลยครับ โอ้ยสุดยอด สิพ่อแล้วบ่เนี่ย
พอแล้วครับขึ้นแล้วครับ
โอ้ขึ้นแล้วมื้อนี้โอ้ได้แล้วเหรอคุ้มแล้วคุ้มแล้ว อ่าคุ้มแล้วครับมื้อนี้คุ้มแล้ว
จำทั้งหมดนั่นแหละ อ้าวปลากระโห้คือเก่าครับนี่ อ่ามันน่าจะต่ำกว่าเจ็ดโลแล้วครับนี่ เจ็ดโลเจ็ดโลอะไรเยอะ
เจ็ดโลพอดี
เจ็ดโลครึ่งครับเจ็ดโลแปดครับ เดี๋ยวขี่กี่โก้ไปเลยไปโก้โย่เลย เจ็ดโลแปดครับกระโห้ขึ้นมาอีกแล้วตัวหนึ่งครับ ครับพี่น้องขายยังไงครับนี่ ขายมา
ไม่ใช่บ้านไหนไม่ใช่ พ่อสง่าครับ
โอ้ยพ่อสง่าครับพี่น้องพ่อสง่าโอ้ยใกล้ๆตำบลเมืองเดียดเอง นะครับพี่น้องกระโห้ใหญ่ นะครับเจ็ดโลแปดครับ ขายบ่ขายบ่
เอามีให้เมียเบิ้ง
ขายบ่
เอามีให้เมียเบิ้งครับ
เอาลงเฟซลงเฟซลงเฟซเลยลงเฟซเลย เออ โอ้ยมาหมดเลยร้อยหกสิบเลยปลากระโห้เจ็ดโลพุ่นเอ้ย เมื่อวันแรก